สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับผม เพื่อนๆเคยพบเจอปัญหาแบบนี้บ้างหรือเปล่าครับ เวลาที่เราปลูกพืชไปได้ระยะประมาณสัก1 ถึง 1 เดือนนะครับ เราก็จะพบเจอพืชของเราว่า ไม่เจริญเติบโตนะแล้วก็เกิดปัญหา พืชใบเหลืองนะผมจะพาเพื่อนๆมาชม นี่นะครับ ต้นนี้คือต้นมะลิที่ผมปลูกไว้นะ เพื่อนๆเนี่ย รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินอย่างดีเลยนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพืชใบเหลืองนะเพื่อนๆ แสดงว่าพืชเนี้ย ไม่มี การเจริญเติบโตที่ดีมากนะเพื่อนๆปกติแล้ว พืชเนี่ยจะต้องสีใบเขียวนะครับ ใบเขียวและงามแล้วก็ต้องโตมากกว่านี้นะเพราะว่าผมปลูกได้ประมาณ1 เดือนแล้วนะครับนี่ แล้วตอนนี้เราจะมีวิธีการอย่างไรนะเพื่อนๆที่จะทำให้พืชของเรานั้น ใบเขียวนะครับแล้วก็ อุดมสมบูรณ์ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปท้าพิสูจน์นะครับ กับอาหารเสริมของพืชตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ทรานฟอร์มพลัสสูตรวันนะก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการ เสริมธาตุอาหารนะครับธาตุเสริมและธาตุรองให้กับพืชนะเพื่อนๆแล้วเราจะมาดูซิว่า เจ้า ทรานฟอร์มพลัสสูตรวันตัวนี้นะครับ จะสามารถทำให้พืชใบเหลือง ต้นมะลินะครับที่เป็นใบเหลืองเนี่ย จะสามารถ ต้นเขียวได้หรือเปล่านะแล้วก็สามารถ ให้ดอกที่ ดกได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้ว10 ลิตรนะเพื่อนๆ อัตราส่วนที่ใช้เจ้าทรานฟอร์มพลัสสูตรวันตัวนี้นะก็คือ 40-50 ซีซี 40-50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมใช้แค่น้ำ10 ลิตรก็จะ ไม่ถึงครึ่งขวดนะเพราะว่าครึ่งขวด เจ้าทรานฟอร์มพลัสสูตรวันเนี่ย100 ซีซี เราก็จะเทไปประมาณ ใช้ปริมาณที่ หน่อยเดียวพอนะครับ ไม่ถึงครึ่งขวดนะครับเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่า สารอาหารธาตุหลักธาตุเสริมของเรานั้นเป็นสีเขียวเข้มเลยนะครับนี่ช่วยเพิ่มคลอโรฟิลล์แล้วก็ มีธาตุอาหารหลัก ที่จำเป็นต่อพืช ของเรานะครับที่เราจะช่วยเสริมพืชของเราให้ทำให้ ใบเขียวแล้วก็การเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการฉีดพ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 4-5 วันนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมความเปลี่ยนแปลงว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับนี่ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ